เราจะมาชมภาพอุบัติเหตุหวาดเสียวที่สุดในโลกที่เกิดขึ้นหน้าบ้านของข้าพเจ้านะครับ มาแล้ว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 ระวัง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 
แล้วต้องเข้าไปอีกนิดนึงอ่า
น่ากลัวมากนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตุ่ม
ตุ่ม
เนี่ยสงสารเด็กอ่ะดูเด็ก
เนี่ย
จะตกใจอ่ะมันขึ้นมา
ตอนนี้นะจันและพี่ตีก็เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับผม ตามมาด้วยน้องเจนนะครับผม เห็นบ้านนี้ชัด <laughs> ตรงหน้าบ้านอีก
อืม
จะบ้าตาย แต่ถ้าแปลงนี้ก็จะติดรถ
ติดเสานิดนึง
ติดรถจะติดรถตุ้มหรือเปล่าไม่รู้
มามาหันไปแล้ว
เพราะว่าต้องเอียงออกหน่อยนึงอะเอียงได้เหรอ
มาหันแล้วหันไปทางบ้านเราแล้ว
นะ นี่ถ่ายซะเห็นบ้าน จันซะกับเต็มบ้าน
กลับมาเร็วเลย
ครับ ชมอุบัติเหตุกันพอหอมปากหอมคอนะครับผม ผู้เสียผู้บาดเจ็บก็รู้สึกจะประมาณขาหักนะครับ แงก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  นั่นไฟบ้านเดียวเปิดแล้ว ออกมาดูกันหน่อยเร
แต่ส่วน็บ้านเราหลับเป็นตาย
ว บ้านเรารับครอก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  อืมซูมเข้าไป เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ขับมาไม่ ไม่ต่ำกว่าหกสิบอะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม อย่าลืมมาเป็นดาราหน้ากล้องกันได้นะครับ Thank you for subscribe and watching. Bye bye.